ข้าพูดเองมึงกู ฟังดูก็ตรงหนักหนา ข้าชอบไทยเดิมข้าส่งก็เสริมคำพูดบันข้าข้าแต่งกับเองเองเป็นของข้าใครเรียกพัญญา แต่ข้าเรียกเมีย
ไอ้หนุ่มบางใน มันใส่กางเกงหุ่นสวยข้าเองช้างกางเกงขากุ้ย คนสวยไม่ต้องมาคอย แต่ถ้าบานเย็นคิดไปเด่นในกรุงเลิศลอยอยากจะทิ้งข้าให้เศร้าหงอยข้าจะไม่คอยขวางตา ถ้ามันลูกทุ่ง
ก็มันลูกทุ่ง ข้านอนมุง
สี่หู
สีหู
ข้าพูดเอง
สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมทุกท่านครับ สำหรับวันนี้มีเหรียญหนึ่งสตางค์ ห้าสตางค์สิบสตางค์พศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ มาให้รับชมกันนะครับเป็นเหรียญพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ เป็นเนื้ออลูมิเนียมนะครับเนื้ออลูมิเนียม เพื่อนๆเคยเห็นไหมครับแบบนี้ จะไม่มีใช้ ในชีวิตประจำวันนะครับ ออกมาก็จะเป็นแบบว่า ใช้ในระบบ จัดเก็บภาษีอากรนะครับ เป็นเนื้ออลูมิเนียมขนาดเล็กๆจิ๋วๆเลยนะครับ เหรียญแบบนี้ก็จะ มีจำนวนการผลิตไม่เยอะนะครับไม่มากนะครับ นะครับเป็นเหรียญจิ๋วๆแบบนี้นะครับ แต่สวยนะครับ นะครับเป็นเหรียญหนึ่งสตางค์นะครับอันนี้ที่ที่ผมเอามาให้ดูนี่อันนี้นะอันนี้ หนึ่งสตางค์ครับ เป็นเหรียญจิ๋วมากเลยนะครับเหรียญนิดเดียวนะฮะ ด้านหน้า พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า ผินพระพักตร์เบื้องซ้าย ริมขอบเหรียญด้านซ้ายมีข้อความเขียนว่า ภูมิพลอดุลยเดช ริมขอบเหรียญด้านขวา มีข้อความเขียนว่ารัชกาลที่เก้า ครับ เป็นเนื้ออลูมิเนียมนะครับขนาดเล็กนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นรูปนี้นะครับรูปพระธาตุนี่นะครับ เล็กมากนะครับ ซูมให้เห็นก่อน ด้านหลัง นี่นะครับ ริมขอบเหรียญ จะมีข้อความเขียนว่า ประเทศไทย นี่ครับ ด้านบนนะฮะ ริมขอบเหรียญด้านบนนะครับ มองไม่ค่อยชัดนะครับ เหรียญเล็กมาก แล้วนี่ก็จะมีระบุพศนะครับ พศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดครับ ริมขอบเหรียญด้านล่าง ตรงกลางเหรียญนะครับ จะเป็นเลขอาราบิกกับเลขไทยนะครับ เป็นเลขหนึ่งนะครับ และริมขอบเหรียญด้านล่างก็จะ มีข้อความเขียนว่าสตางค์ครับ เหรียญจิ๋วนะครับ ขอบก็จะเป็นขอบเรียบนะฮะ ขอบเรียบ เพื่อนๆ ก็อาจจะเคยผ่านตามมาบ้างครับ แต่ไม่ไม่บ่อยนะครับ เพราะว่า <coughs> ขออภัยครับ เพราะว่าไม่มี ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญที่ สภาพสวยครับ ยู เอ็น ซี เลยนะครับ เหรียญนี้ไม่ผ่านการใช้ครับ เพื่อนๆทางบ้านก็ส่งมาให้ชมนะครับ แล้วก็ แลกไปนะครับ ขอแลกนะครับ เหรียญสภาพไม่ผ่านการใช้ครับ สวยๆวิ้งๆฮะ เก็บไว้ดีมากเลยนะครับ สภาพแบบนี้ก็ จะมีราคาหน่อยนะครับ กล้องไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ อ๋อ นี่ครับ ใช้ได้แล้ว สภาพเหรียญก็สวยนะครับ วิ้งเลยนะครับ เป็นเหรียญหนึ่งสตางค์นะครับ สภาพสวยๆแบบนี้หายากนะครับ เพื่อนๆท่านใดมีก็ อยากจะแลกหรือว่า อยากจะเอาไป เก็บสะสมนะครับ ผมก็ยินดีแบ่งปันให้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีเยอะๆอยากจะให้ผมแลก ก็ผมก็ยินดีรับแลกนะครับ อันนี้ก็เป็น ห้าสตางค์นะครับ มาดูห้าสตางค์กันบ้างครับ ก็จะมีใหญ่ กว่าเดิมหน่อยนะครับ อันนี้ อันนี้ อันนี้หนึ่งสตางค์นะครับ เมื่อกี้ที่ที่ชมไปนะฮะ อันนี้ห้าสตางค์ก็จะมีขนาด ต่างกันนิดนึงนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ นี่ต่างกันนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นเหรียญห้าสตางค์นะครับ ด้านหน้าพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าผินพระพักตร์เบื้องซ้าย ริมขอบเหรียญด้านซ้ายมีข้อความเขียนว่าภูมิพลอดุลยเดช ริมขอบเหรียญด้านขวามีข้อความเขียนว่ารัชกาลที่เก้า ด้านหลังก็จะเป็นรูปนี้นะครับ น่าจะเป็น พระปฐมเจดีย์นะครับถ้าเกิดดูไม่ผิดนะฮะ ริมขอบเหรียญด้านบนมีข้อความเขียนว่าประเทศไทย พศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นี่ครับ แล้วจะมีข้อความด้านล่างเขียนว่า ห้าสตางค์นะครับเป็นเลข อาราบิกแล้วก็เลขไทยนะครับ นี่ครับ นี่ครับเอาดูจุดสวยๆให้ให้ชมนะครับ เหรียญเมื่อกี้ไม่ค่อยสวยก็จะเนื่องมาจาก น่าจะเป็นรอยขูดขีดที่อยู่ในถุงนะครับระหว่าง ที่ว่า เก็บนะครับจะมีรอยขีดข่วนบ้างนะครับ เป็นเหรียญที่ ถึงสภาพ ยู เอ็น ซี ก็จะไม่ค่อยสวยวิ้งนะครับเพราะว่าเป็นเป็นเนื้ออลูมิเนียมนะครับเนื้อเนื้ออลูมิเนียมก็จะจะอ่อนหน่อยนะครับก็จะมีรอย ขีดข่วนได้ง่ายนะครับ รอยขูดขีดจะมีง่ายมากนะครับนี่แบบนี้ เพราะเป็น เนื้อเนื้ออลูมิเนียมที่แบบว่ามีความอ่อนนะนะ นะครับ โดนอะไรนิดอะไรก็เป็นรอยนะฮะ สำหรับเหรียญนี้ ก็จะ หายากอยู่นะครับเพราะว่า ไม่มีใช้ใน ชีวิตประจำวันนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่อยากจะเก็บสะสมก็ทักมาได้นะครับ เราก็ยินดีแบ่งปันนะครับ หรือว่าเพื่อนๆที่ มีเยอะๆก็ทักมาได้นะครับลองส่งรูปมาให้ให้ชมนะครับว่าสภาพไหนนะครับ ผมก็ยินดีรับแลกนะครับ อยากเก็บไว้เรื่อยๆนะครับ นี่ครับอันนี้เป็น ด้านหน้าพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้าผินพระพักตร์เบื้องซ้ายริมขอบเหรียญด้านซ้ายมีข้อความเขียนว่าภูมิพลอดุลยเดช ริมขอบเหรียญด้านขวามีข้อความเขียนว่ารัชกาลที่เก้า นี่ครับเหรียญนี้ เป็นเหรียญ สิบสตางค์นะครับเหรียญสิบสตางค์นะฮะ ด้านหลังก็จะน่าจะเป็นรูปพระธาตุนะครับ นี่ครับ ริมขอบเหรียญด้านบนก็มีข้อความเขียนว่าประเทศไทยครับ แล้วก็ระบุพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ เป็นเหรียญ สิบสตางค์นะครับ นี่ครับตรงกลางเหรียญนี่จะระบุราคาเหรียญนะครับ สิบสตางค์ เป็น เลขอาราบิกแล้วก็เลขไทยนะครับ แล้วมีคำว่ามีตัวอักษรเขียนว่าสตางค์อยู่ตรงกลางระหว่าง เหรียญระหว่าง เลขสิบไทยกับเลขสิบอาราบิกนะครับ สภาพก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้นะครับ แต่ว่ามันจะมีคราบมีมี รอย มีรอยนะครับ เพราะว่าเป็นเนื้ออลูมิเนียมนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เนื้ออลูมิเนียม ก็จะเป็นแบบว่ามีรอยขูดขีดง่ายๆมากๆ นี่นะครับ ลองดูเหรียญสวยๆสิ อ่าอันนี้พอสวยหน่อยนะครับอ่านี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จะบอกว่า ไม่มีใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ก็จะมีใช้ในระบบภาษีอากรนะครับ จัดเก็บภาษีอากร ก็จะมีจำนวนการผลิตไม่เยอะมากนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆก็อยากเก็บสะสมก็ ทักมาทักมาได้นะครับ สำหรับ ไอ ดี ไลน์ ของผมก็ ศูนย์ แปด สอง สอง ห้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า หก นะครับ เพื่อนๆจะแลกไว้ เก็บสะสมเอาไว้ดู หรือว่าให้บุตรหลานชมก็ แอดไลน์มาได้นะครับ ทักมาได้ ติดต่อมาได้เลยนะครับ หรือว่าเพื่อนๆมีอยู่ โอ้ยของเรามีอยู่เยอะ ต้องการอยากจะแลกอ่ะ ก็แอดไลน์มานะครับ ศูนย์ แปด สอง สอง ห้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า หก ครับ เราก็ยินดีรับแลกนะครับ ผมก็จะเก็บเรื่อยๆนะครับ ก็ สำหรับราคารับแลกก็อยู่ขึ้นอยู่กับ สภาพของเหรียญนะครับ ว่าสวยหรือว่าไม่สวยนะครับ หรือว่าเป็นสภาพผ่านการใช้ก็จะถูกหน่อยนะฮะ ลองส่งรูปมาให้ประเมินราคาได้นะครับ สำหรับวันนี้ เชื่อว่าเพื่อนๆก็ต้องได้รับ ประโยชน์บ้างนะครับ ได้รับความรู้บ้าง เป็นแนวทางในการเก็บสะสมนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ ชมแล้วชอบ ก็ฝากกดติดตามช่อง Cointhai เหรียญไทยไว้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ขอขอบพระคุณมากครับ พบกันใหม่คลิปหน้าและคลิปต่อไปนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ